สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับยูกิเด็กยูค่ะ แล้วก็
น้องแพทครับผม
นี่น้องแพทนะคะ แพทริกจากทีมเซเวียนั่นเองค่ะ วันนี้ค่ะ จะมาพูดถึงปืนอะไรคะ
เอ็ม พี สี่สิบ Mech Girl ครับผม
อ๋อ ไม่เกิน แค่ชื่อก็ผ่านแล้วค่ะ ปืนอันนี้นะคะ มีลักษณะเป็นยังไงบ้างคะ
skin มันจะบวก damage สองครับ ระยะบวกหนึ่งแล้วก็การ reload ลบหนึ่งน้ำหนักเบาครับ แล้วก็ skin ก็ สวยอยู่ครับ
นี่ พอใส่ skin เข้าไปแบบนี้ เร็วแรงแบบนี้เนี่ย ก็เลยเป็นข้อดีอีกหนึ่งข้อด้วยที่เห็น pro player ชอบใช้กันมากก็คือใช้บวกกับเทคนิคคือ
การลากหัวครับผม
ก็คือยิงระดับตัวแล้วก็ลากขึ้นนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ
เรามาให้คะแนนกันดีกว่าเรื่องของความสวยงามค่ะ
ให้เก้าครับผม
พูดถึงความสวยงามไปแล้วก็ต้องประสิทธิภาพค่ะ
หนึ่งครับ หนึ่งศูนย์ครับ
คะแนนภาพรวมค่ะ
สิบครับ
สิบเลยโอ้โหคุณทำคะแนนเฟ้อกันไปว่าเนี่ยให้สิบเลย
Oh my god!
แต่ก็น่าจะเฟ้ออยู่แหละค่ะ เพราะว่ามันเป็นปืนที่นิยมใช้กันมากจริง ยังไงก็ลองสังเกตในการแข่งขันนะคะ หรือว่าตาม stream ดูเจอได้แน่นอนกับ เอ็ม พี สี่สิบ ค่ะ